งานศิลปหัตถกรรมได้เริ่มจัดมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแนะนำชักจูงให้เด็กชายหญิงในสมัยนั้นได้เอาใจใส่ฝึกหัดศิลปหัตถกรรม ซึ่งเป็นทางเลี้ยงอาชีพต่างๆ เพื่อจะกันการที่เด็กทั้งหลายพากันนิยมในการเป็นเสมียน หรือเข้าทำราชการให้น้อยลง การจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งแรกจัดขึ้นเมื่อวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย โดยเจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดี หรือหม่อมราชวงศ์เปียมาลากุล เสนาบดีกระทรวงธรรมการเป็นผู้ริเริ่ม จากอดีตนับถึงปัจจุบันเป็นเวลา หนึ่งร้อยสิบ ปี ที่มีการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนมาอย่างต่อเนื่อง อาจจะหยุดเว้นบ้าง หรือเปลี่ยนชื่องาน เปลี่ยนรูปแบบการจัดงานเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์บ้านเมือง อาทิเช่น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งจังหวัดขอนแก่นได้รับความเชื่อถือจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในระดับภูมิภาค เมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อคัดเลือกตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันในระดับชาติ ในการจัดงานครั้งนั้นได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากทุกภาคส่วน ทั้งองค์กรภาครัฐ เอกชน และหน่วยงานทางราชการศึกษาทุกระดับในจังหวัดขอนแก่น และในครั้งนั้นนับเป็นครั้งสุดท้ายที่กำหนดให้มีการแข่งขันในระดับภูมิภาค ก่อนที่จะเข้าร่วมแข่งขันในระดับชาติเป็นลำดับต่อไป เพราะหลังจากนั้นเป็นต้นมา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน โดยให้ถือว่าการแข่งขันระดับภาค เป็นการแข่งขันระดับชาติ การจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่งครั้งนี้ ถือเป็นปีพิเศษที่มีการนำนโยบายการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา เข้ามาผสมผสานรูปแบบการจัดงาน ภายใต้นโยบาย ขอนแก่นเขตหนึ่งเป็นหนึ่ง ซึ่งมีนโยบายขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมทางการศึกษา สาม ด้าน ได้แก่ นวัตกรรมด้านการบริหาร นวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอน และนวัตกรรมด้านการนิเทศ โดยกำหนดชื่องานครั้งนี้ว่า งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และมหกรรมเปิดโลกนวัตกรรมทางการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า รูปแบบการจัดงานมีทั้งในส่วนของการแข่งขันกิจกรรมตามกรอบงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน โดยยึดประกาศและหลักเกณฑ์การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และทั้งในส่วนของการนำเสนอนวัตกรรมทางการศึกษาที่ประสบผลสำเร็จด้านการแก้ปัญหา Learning Loss ของกลุ่มเครือข่ายคุณภาพการศึกษา และการประกวดนวัตกรรมที่เป็นเลิศของผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อเป็นเวทีส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ครูผู้สอน และบุคลากรทางการศึกษา ทั้งทางด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และวิชาการ รวมทั้งเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำเสนอภาพความสำเร็จ ในการบริหารจัดการศึกษาในระดับเขตพื้นที่ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และมหกรรมเปิดโลกนวัตกรรมทางการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงการร่วมแรงร่วมใจ และความร่วมมือของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษาจากสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง โรงเรียนสาธิต ในสังกัดของมหาวิทยาลัยขอนแก่น และสถานศึกษาเอกชนที่เปิดสอนในระดับก่อนประถมศึกษาและประถมศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นองค์กรที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดงานศิลปหัตถกรรมทุกปีอย่างต่อเนื่อง ภายใต้โครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียน ด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และวิชาการ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ได้บริหารโครงการโดยกำหนดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การพัฒนานวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียน และภาวะการเรียนรู้ถดถอย หรือ learning loss ของนักเรียน ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้ง สิบ กลุ่มสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง สอง การจัดค่ายวิชาการสู่ความเป็นเลิศ เพื่อพัฒนาผู้เรียนทั้งทางด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และวิชาการ รวมทั้งการค้นหาและส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียนในทุกๆด้าน ตามทฤษฎีพหุปัญญาในการพัฒนามนุษย์จำนวน ห้า ค่าย ประกอบด้วย ค่ายภาษาอังกฤษ จำนวน สอง รุ่น ระหว่างวันที่ สองถึงห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนหนองชาติพิทยาคม และโรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน ค่ายคณิตศาสตร์ จำนวน สอง รุ่น ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนหนองชาติพิทยาคม และโรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน ค่ายวิทยาการคำนวณและหุ่นยนต์ จำนวน สอง รุ่น ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ค่ายภาพยนตร์สั้น จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ค่ายพหุปัญญาและบูรณาการ จำนวน สาม รุ่น ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โรงเรียนห้วยว่าวิทยาคม และโรงเรียนบ้านหินลาดวังต่อ สาม การจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และมหกรรมเปิดโลกนวัตกรรมทางการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ ประกอบด้วยการแข่งขันกิจกรรมตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมกิจกรรมหลักทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายการ ทั้งในระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งนักเรียนที่เป็นตัวแทนการแข่งขันในทุกกิจกรรม จะได้แสดงออก ซึ่งความรู้ ความสามารถ ศักยภาพที่ได้รับการเรียนรู้ฝึกฝน บ่มเพาะ ทั้งจากในห้องเรียน ในโรงเรียน อย่างเต็มความสามารถ รวมถึงได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนนักเรียนจากสถานศึกษาอื่น ซึ่งถือเป็นการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สำคัญประการหนึ่งให้กับผู้เรียน ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่ร่วมกันจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งนี้สำเร็จลุล่วงลงด้วยดี และมุ่งหวังว่างานศิลปหัตถกรรมนักเรียนจะยังคงเป็นกิจกรรมที่สามารถพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ครูผู้สอน และบุคลากรทางการศึกษาได้อย่างแท้จริง